สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มื้อนี้สาวนุชจะมาพากินตำบักตำข้าวปุ้นนะคะ ตีนไก่นะคะ พอดีเลยผักกาดแก้วนะคะ กับผักสลัดมานะคะ มาขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยอด ซับสไครบ์ พันแล้วนะคะ ก่อนจะรับชมอย่าลืมนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ คลิปช่องสาวนุชก็บ่มีหยังนะคะ ชวนกินชวนเที่ยวนะคะ บางเทื่อก็กิน บางเทื่อก็เที่ยวนะคะ มีหยังแซ่บๆก็มาฝาก เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งไทย ลาวนะคะ เมียนมา แล้วก็กัมพูชานะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์สาวนุชรับชมนะคะ มื้อนี้ตำบักหุ่งนะคะ เบิ่งสาวนุชใส่ถุงมือเด้อ เดี๋ยวสิใส่มือหยิบเพิ่นสิว่าบ่บ่สุภาพอีกนะคะ เว้าอาจจะผิดๆถูกๆแหน่ก็ขออภัยเด้อค่ะ <laughs> คนพอกระเทินก็จั่งซี้ล่ะ เบิ่งสาวนุชสิซิมเบิ่งแซ่บบ่ข้าวปุ้น อุ้ยเส้นงามแรงเด้อค่ะ เบิ่งติล่ะ โอ้ย กล้องมันเดียแค่นี้ก็สั่นสิสุดหูสุดหัวนะคะ อืม อืม แซ่บอีหลีค่ะ อันนี้น้องอยู่ที่ทำงานเพิ่นปลูกนะคะนำมาขาย สาวนุชก็อุดหนุนกันเนาะค่ะ อุดหนุนกันไผเฮ็ดหยังก็อุดหนุน เบิ่งสาวนุชสิดึงเส้น อู้ย เกือบสุดแขนค่ะ เกือบสุดแขน มาเด้อค่ะ มากินนำกัน อืม อืม ผักกาดแก้วก็อ่อนๆ คำใหญ่ๆโบยๆเอาโลดนะคะ ขี้โผเลยนะคะ คำใหญ่ๆโบยโลด อืม อืม ตัวนี้มีส้มผักนำเด้อค่ะ อืมบ่เห็นหอยไง ส้มผักหอม กับส้มกะหล่ำ ติชมได้เด้อค่ะ รับชมแล้วติชมได้นะคะ อันใดพอปรับปรุง อันใดต้องปรับปรุงก็บอกสาวนุชได้เด้อค่ะ สาวนุชก็สิไปปรับปรุง หอมมันดีค่ะ อืม เพราะแม่ในสวนเจ้าของเด้อค่ะ <laughs> โอ้ย ปัจจุบันกระแดใส่ถุงมือ พอดีมือบาดหน่อยหนึ่งนะคะ ก็เลยใส่ถุงมือไว้ เดี๋ยวยังสิมาซาวสีดำ ย่านเพิ่นติ <laughs> รับชมแล้วนะคะ ติชมได้เลยนะคะแล้ว ต้องปรับปรุงหยังแหน่ แนะนำได้นะคะ อืม กินเข้ากันดีแฮงผักเม็ก กับตำบักหุ่ง คลิปสนุนเรียวแฮงเด้อค่ะถ่ายแบบสดๆเลยนะคะบ่ได้ตัดต่อหยัง เฮ็ดบ่เป็น <laughs> อืมตัวกัดจ้ะ นะคะ อือฮึ อืม นะคะ เอาเลยค่ะกินนำกัน ใครเห็นสนุกกินแล้วคิดแซ่บเด้อค่ะอยากสนุกมาตำให้กินแหน่บอกได้เด้อค่ะไปตำให้กิน <laughs> คันบ่ไกลแรงอย่ามาไกลจากกันแรง กินผู้เดียวนี่ล่ะบ่มีไผกินนำ อืมโอ้ยของมักเลยเด้อค่ะข้าวปุ้นกินตอนใดก็แซ่บ กินยามใดก็แซ่บ เส้นยาว หือ กินกันเบิ่งเปื่อยบ่ อืม กำลังพอดีค่ะ เปื่อยกำลังดี เอาเอาค่ะสิง่าย อืมเปื่อยกำลังดีค่ะ อืมอืมมาน้อง ได้ได้ได้ บ่อยากเปิดเผยตัว <laughs> นางเวียนเวียนอยู่พุ่น <laughs> อืมเมื่อกี้เท่านี้เลยล่ะบ่เข้ากล่องเลยล่ะ แล้วสวยมันแดงเอาเลยล่ะ บ่สวยมันแดงเอาบ่สั่ง ถ้วยขาวๆไว้ว่างหัน อืม เปื่อยพอดีแล้วค่ะ ผักกาดแก้วอู้จะแม่น ของโปรดเลยอู้เส้นยาวแฮง ไปวางข้างเคียงอันนี้ล่ะมันถ้วยหนึ่ง อือหือจ้าเลยค่ะ อืมเออจ้าบ่ เอา ยกแล้ว อืม เดี๋ยวโอ้ยเส้นงามเนี่ยเอาขาเดียวก็พอเนาะ กินไก่ เหลือให้เอื้อย อืมใช่ไหม ผักกาดแก้วก็หลายหลายมาเด้อค่ะกินนำกัน นี่ล่ะพอได้หยิบง่ายๆ ผักกาดแก้วงาม มาเด้อค่ะ กินนำกัน ช่องสนุกก็บ่มีหยังนะคะ หลายคนว่าโอ้ยมาเบิ่งสนุกบ่มีหยังนะคะบ่มีหยังอีหลีค่ะ มักถ่ายรูปก็เลยถ่ายเจ้าของลงไป บ่กินผู้เดียวแล้วหันกินผู้เดียวน้องสาวมาแล้ว ก็มากินนำกันค่ะ ผักกะเม็ดกะแซ่บแฮงเด้อ บ่ได้กินนำสิเสียใจเด้อค่ะแซ่บอีหลี สองสามจะออกเปรี้ยวๆนำ มีว่าเด้อค่ะเวลากินคือแลบลิ้น จับบ่ได้ ไปบ่แลบลิ้นใช่ปะ จะเปรี้ยวนำนะคะ รสชาติสนุกจะเปรี้ยวนำ ตามรสเลยค่ะเผ็ดเปรี้ยวนัว เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนหน้าหมุนหลัง ยังไม่ไงก็ ผมบ่เสียนหน้าหน่อยเพิ่นตามมา เพิ่นขัดมาให้ อืม ผักกาด โอ้ยขอโทษขอโทษเดี๋ยวอีบางทีละ <laughs> ตูดไปตูดมาอยู่ ตูดไปตูดมากะชนกองจ่อย เอามาพักบอก มาไปอะไรอ่ะ ว่าไปแล้วบอก อ๋อสาวคนนั้นไปแล้ว บ่ขอออกกล้องเนาะบ่มาออกกล้อง <laughs> ฉันเอาคนนี้ก็ได้ อืม อืม เจ้าอีกค่ะคุณพักก็สั่ง อืมที่บอกจากการกินเบิดนี่แหละ แซ่บขนาดเด้อ อย่าลืมนะคะไผ อยากกินว่าสนุนมาตำให้กินแน่นะคะทักทายมาได้เด้อค่ะติชมได้เด้อค่ะรอมฟอร์มรับฟังค่ะ เว้าก็บ่ค่อยคล่องค่ะบ่แม่นบ่เป็นคนบ่ค่อยมักเว้าปานใด แต่ไมค์บ่ว่าง <laughs> มื้อนี้วันครูค่ะ ข้างนอกก็สิมีแต่เสียงเพลงแต่ครู หลายหม้องแรง น้อมรำลึกถึงพระคุณครูเบิดทุกคนเด้อค่ะ อืมอืม เดี๋ยว ของสนุกบักนาวมีอะไรขนลงค่ะขนลงขนลง เผ็ดแห้งบักพริกสามสิบหน่วย อืมครับ อืมครับมาหลายนะ ผักกาดแก้ว <laughs> กินกัน อือฮึผักเหม็นอยู่เนี่ยอะไรเนี่ย น้องสาวแม่ว่าเอาเปื่อยบ่ก็เลยว่าพอดีพอดี อืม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 ก็ อาจจะบ่ทันหูมุมกว้างคือคนอื่นเขานะคะ ก็เลยพยายามฝึกไปเรื่อยๆ คันเป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บก็แนะนำกันได้เด้อค่ะ เข้ามาพูดคุยกับสาวนุชนะ ข้อความนะคะ ตอบทุกข้อความเลยนะคะ มักคุยอยู่ แต่บ่ค่อยมักเว้าปานใด <laughs> อืม อืม อือฮึ อืม ผักกาด ผักสลัดก็อ่อนอ่อน เพิ่นเป็นผักไฮโดรโปนิกเพิ่นว่า มีความเพียรแรงเดะพวกปลูกผักก็ดะ ถ้ามันมีหน้าที่กินก็กินอย่างเดียว มักอยู่แล้วผัก แซ่บ อืม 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 แล้วเนี่ย เผ็ด เผ็ดแรง บักพริกสามสิบหน่วย ตายแล้ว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  โอ๊ยใช่ล่ะคือบ่มีเส้นล่ะ เหลือแต่บักพริกแล้วบ่ ตายแล้ว อันจะสิ้นใจบ่น้อ ท้องบ่ค่อยดีค่ะ แต่ก็มักกินต้องเผ็ดเผ็ดจั่งแซ่บ อือๆๆๆ คลิปเดียวขนาด สมาจะใจกล่องโทรโทรศัพท์ถ่ายนะคะภาพอาจจะบ่คมชัดนะคะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ มักไผมักมันมักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น ทำยังไงอำบาหมักแล้ว เห็นปะ ว่าตีนไก่คืออะไรค่ะ หน้าหนาวนี่โป้นี่มันแตก เป็นยังไม่หนาวไหมนะ เอากินรสชาติฉันจะบอกด้วยค่ะ เอาไปตำให้ชิมเลยนะคะถึงทีถึงที บ่มีบุญมากินได้ แล้วเนยมาเฮ็ดแต่งานบุญเวลางานบุญบุญนั่นบุญนี่ก็เฮ็ด ไปแจกค่ะเป็นโรงทานแจกมา เลยเป็นที่มาของบ่มีบุญมาเลยกิน ไม่ก็บ่มีนะ บางคนมันเป็นหยำเป็นเสียงมันจะดังก๊บก๊บก๊บ เพิ่นมีไม้ โอ้ทำไปละ อืมของสาวแบ่งเอาอาหารหน่อยนึง ว่าน้อยหรือบักหลาย แซ่บเลยค่ะ อืม อืมอืมอืมแถมหน่อยนึงเกลื่อนไปเลย อืม เอาแถมกันเลยค่ะ จะกินทำไมล่ะ น้องยาวไปเนี่ยเป็นแต่ไปละจานนึงเพิ่นก็แนมน้องก่อน ตัวนี้เป็นส้มผัก ส้มผักกาด เอ้ย ส้มผักกาดกับส้มหอม อืม อืม อุ้ยเผ็ดแห้ง ห้องก็ออกแล้วเผ็ดว่ะ อ๋อ <laughs> อารมณ์เผ็ดมาแล้ว น้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลแล้วโอ้ยตาเผ็ดเผ็ดกินจนสิบ่ถึงหัวเผ็ด อืม เดี๋ยวฉันจะจัดการตัวนี้เบิดนะคะอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจสนุนเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพัฒนาฝีมือให้ดีๆยิ่งขึ้นไป อยากเบิ่งหยังเห็นนั่นเห็นนี่บอกสนุนนะคะ ว่าสนุนไปเบิ่งหม้องนี้แหน่เขาว่างามสนุนก็สิไปเบิ่งนะคะ เบิ่งก็บรรยายบ่เป็นดอกค่ะ เบิ่งก็งามก็ว่างามนะคะ ค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ คนมักซาวสาวขาเลาะค่ะ มื้อนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ